กราบสวัสดีพี่น้อง วันนี้มีเมนู สาคูมะพร้าวอ่อน กับ อูหน่อไม้นะคะ ขันบ้านเฮาก็เป็นหมกเนาะ หมกหน่อไม้แต่ว่าอยู่นี่บ่มีอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่มี เฮาบ่มีอั่น ใบตองเนาะเฮาก็ หมกใส่หม้อเนี่ยจ้ะ หมกใส่หม้อนะคะ เป็นไง อืม วันนี้ก็สิไปกินข้าวอยู่บ้านพี่เพิ่นเนาะค่ะ สิย่างลงไปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ อากาศข้างนอกก็ สิบสององศาลบสิบสององศาเนาะจ้ะข้างในก็ยี่สิบสามองศา หนาวเนาะค่ะหนาว ในบ้านก็สิมีเตาผิงนะคะ เบิ่งรอบๆบ้านรอบๆข้างนอกนะคะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าหนาวบ่หนาวว่าเมืองไทยหนาวอยู่นี่สิทำได อยู่นี่สิซ้ำไหนค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปออกเดินไปนะคะเดี๋ยวให้พาชมบรรยากาศบนเขา ของภาคเหนือของสวีเดนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเทียนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะ วันนี้กำลังสิพาไปยางลงไปบ้านพี่ พี่คนไทยนะคะอยู่ข้างล่าง บนเขานะคะเพิ่นเพิ่นอาศัยอยู่บนเขา อ่าตลอดเนาะค่ะแล้วก็ปีนี้เพิ่นบ่ได้กลับไทยกับบ่ได้กลับไทยนำกันเบิดนะคะแต่ว่าเพิ่นก็อาศัยอยู่นี่ อ่ามีคนไทยอยู่ประมาณสามคนนะคะบนเขานี่ <laughs> แล้วก็มีคนอาศัยอยู่บ่กี่หมู่หมู่บ้านนะคะอยู่บนเขา ของภาคเหนือ ของภาคเหนือประเทศสวีเดนเนาะค่ะ กะ กะสิหนาวหนาวแห้งก็ทุกภาคเนาะค่ะคือจังหวัดภาคภาคเหนือประเทศไทยนะคะ กะสิหนาวหนาวก็ทุกที่ ค่ะก็เวลาสิออกบ้านก็ใส่เสื้อหนาหนาๆนะคะ กะกะอุ่น นะคะบรรยากาศ บรรยากาศ ข้างนอกค่ะบ้านบ้านน้ำแข็งเนาะค่ะเบิ่งค่ะ <laughs> มีแต่น้ำแข็งค่ะ นะคะหลังคามีแต่น้ำแข็งเนาะค่ะ โอ้ my god เด้อค่ะ ทีตอนนี้หิมะก็ ประมาณเกือบครึ่งแล้วค่ะ อันนี้ก็เกตต้องเกตนะคะเพราะนั้นรถเขาบ่ได้ ต้องเกตออกตลอดนะคะเมื่อนี้หิมะก็ไปโปรยเนาะ หิมะไปโปรย นะคะบรรยากาศรอบบ้านค่ะ รอบรอบบ้านก็สิมีหมู่บ้านห่างๆเนาะค่ะ สิมีหมู่บ้านห่างๆ อืม โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพายางลงไปนะคะประมาณ ประมาณถึงสิบนาทีบ่บ่แน่ใจหรือว่าเลยกับบ่บ่แน่ใจนะคะแต่ว่าสิพาเดินไปเบิ่งอ่าบรรยากาศของ อ่าบนเขาแมนซีลาวอลาภาคเหนือของสวีเดนนะคะ โอเคค่ะไปนำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ บนภูเขาเนาะค่ะ มีแต่หิมะค่ะ บรรยากาศ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้กะ คุณยายอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ ปกติแล้ว อ่า ปกติเราสิบ่ค่อยมีคนมาอยู่ปีนี้ อ่า แฟนกับอัน อ่าน้ำฝนมาอยู่เนาะค่ะเพิ่นเราก็เราก็มีหมู่เราก็ดีใจนะคะ ปกติเราอยู่ผู้เดียว บ้านข้างๆพวกนี้มันก็บ่มาอยู่นะคะ เพราะว่ามันหนาวบนเขาบ่มีค่อยมีคนแม่นมาอยู่เนาะค่ะ เนี่ย ลงไปนี่ก็เขา เนี่ยค่ะ โอ้เย็นเย็นเย็นสุดยอดเลยค่ะมื้อนี้ พี่เพิ่นโทรมาตาม ย่างมาเดี๋ยวบ่น้อเพิ่นว่า คือบ่ขี่สโนว์โมบิลมาเพิ่นว่า บ่อยากย่างหรอกนี่ บ่ได้ออกบ้านจักเทื่อ ส่วนมากอยู่แต่ในบ้านนะคะ มันหนาว เบิ่งค่ะต้นไม้ โอ้ my god เบิ่งค่ะ เฮ้ยมันสิหักแล้วเนี่ย หิมะมันโอบคักโพด มันบ่มีลมนะจ๊ะแล้วก็หิมะ ลงแล้วก็มันคันคันไม่มีลมมันก็สิพัดปลิว หิมะลงแน่ อันนี้เพิ่นก็ นะคะ บรรยากาศ โอ้ เพิ่นนอนนะคะ ช่วงนี้เพิ่นหลับต้นไม้นอน หลังนี้ก็บ่มีคนอยู่ค่ะ เพิ่นก็มาเก็บ อ่าหิมะออกจากบ้านเพิ่นอยู่ แล้วเพิ่นก็กลับ ในเมืองเนาะค่ะ เพิ่นบ่ค่อยได้มาอยู่บนเขาปานใดเพิ่นส่วนมากก็สิ ได้มาอยู่ช่วง ล่าสัตว์นะคะ hunting เนาะ ล่าสัตว์เพิ่นก็สิมา เนี่ยค่ะ บรรยากาศ โอ้ เขา ย่างไปเล่นหมู่กันนะคะ เนี่ยค่ะได้กับข้าว ใส่ศอกแขนมาแล้ว เนี่ยค่ะ บ้าน หิมะเคิงเอวเลยค่ะ สิบอกให้เพี่ค่ะ เขาว่าเขาค่ะ อันนี้ก็ลงเขาไปจากนี้ก็เป็นทีของแฟนนะคะ ลงไปเนี่ยค่ะ ต้นไม้ โอ้เบิ่งสายไฟดู เพิ่นปลูกไม้ขายเนาะค่ะ ประเทศนี้ เบิ่งค่ะ เครื่องเอวเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ ลงไปก็เป็นเขานะคะ อุ้ย สวยเนาะค่ะ มักมาอยู่นี่เนาะค่ะบ้านอยู่ในเมืองก็มีเด้พี่น้อง แต่บ่มาบ่อยากบ่มักบ่มักไปอยู่ งามบ่ ประเทศไทยเฮาก็ได้ยินข่าวว่าหนาวประเทศลาวก็ได้หนาวเนาะ ช่วงนี้ เฮาทุกข่อย ส่ำไหนพี่น้องส่ำ ส่ำย่างในตู้เย็นนะคะ ส่ำเฮาย่างอยู่ในตู้เย็น นี่ค่ะถนนถนนรถเพิ่นก็สิมี มี มาเกตให้เนาะค่ะทางรัฐบาลเพิ่นก็มาเกตขึ้นมาเกตให้ให้เฮาได้ย่างให้รถได้ขับได้เนาะค่ะ หลังนี้เพิ่นก็ ก็บ่มีคนอยู่ <laughs> เพิ่นมาสองสามมื้อเพิ่นก็กลับแล้วค่ะ มาเกตมาเกตหิมะออกจากบ้านเพิ่นเขาก็กลับในเมือง อืม กระท่อมน้อยค่ะ เป็นยังไงเนาะบรรยากาศทางบนเขา โอ้ย อยู่แบบนี้อีกประมาณสามสี่เดือนค่ะ กะกะสิเข้าหนาวหน้าร้อนของเพิ่นแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็ ค่ำไว ค่ำไวนะคะประมาณบ่ายสองครึ่งก็มืดแล้ว แต่ว่ามันก็สิเริ่มแจ้งประมาณเดือนหน้าค่ะแล้วพอพอสว่างแล้วก็สิสว่างไปฮอดสี่ทุ่ม นี่ก็สิ สว่างไปเบิดเลยยามยามยามตอนกลางคืนก็สิเป็นตอนกลางวัน <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็สิมืดเร็วมันอากาศมันมันสิเปลี่ยนแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ เออ บรรยากาศมันดีนะคะ นี่ค่ะลงไปนี่ก็มีแต่ป่าผลไม้ทั้งนั้นเลยพี่น้องเป็นเงินเป็นทองเบิดได้ปานเพิ่นเนี่ย โอ้ย โอ้ยเย็นมือ เย็นมือแล้วค่ะ มุพี่เพิ่นก็เป็นห่วงมาได้วะเนาะอุ้ยลื่นน้ำแข็ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งรองเท้าค่ะ เออ ใส่รองเท้าคู่นี้มา เนี่ยค่ะหลังบ้านหลังนี้จิมมี่เพิ่นก็อยู่ ฝรั่งเพิ่นก็อยู่ตลอดนะคะ อันนี้บ้านหลังนี้เพิ่นก็อยู่ตลอดอยู่ นี่ค่ะโอ้ย ไม่สิบกว่านาทีอยู่ติพี่น้อง ย่างลงไปเนี่ย โอ้เสียงหมาเสียงหมา มีหมาด้วย เห่าตลอดนะคะตัวนี้ จะเป็นยังมายังเห่าตลอด นี่ค่ะ เนี่ยค่ะหมา ล่าหมาล่านะคะหมาล่าสัตว์แต่ไม่ค่อยเด็ก เนี่ย หลังนี้ก็ไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ มีแต่บ้านแต่ไม่มีคนอยู่ นี่ค่ะ ทางไปกับมีแต่ป่าที่พี่น้อง ที่เราอยู่ลงอันไปข้างล่างแน่ ลงไปอัน ช่วงปีไหน เรามาอยู่เนาะค่ะ แล้วแฟนเราก็ไปทำงานแล้วเราก็ โอ้ยเรามาอยู่ปีแรกๆเราว่าทรมาน มืดมันมืดแล้วแล้วก็ มันมีแต่ป่า <laughs> มันน่ากลัว นะคะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะพี่น้อง เห็นไหมคะถ้าพอนี้ก็หนาว เย็นอยู่เมื่อยเบิดแล้ว โอเคโอเค ถ่ายไปหอดบ้านเพิ่นบ่บ่ได้หอดบ้านเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เย็นนิ้วมือ นี่ค่ะ นี่ค่ะมิตรปลาที่พี่น้อง เพิ่นปลูกไม้ขายนะคะอยู่ประเทศสวีเดน แฟนเพิ่นก็มีแฟน แฟนของฝนก็มีมีไรไม้สิล่ะค่ะย่านมันก็ไปตัดกันนะคะไปถางไม้น้อยๆสิค่ะ เป็นเงินคือกันอีก ถ้าจะถางที่เจ้าของก็ได้เงินจากรัฐบาลเนาะค่ะ โอ้ ถางที่มันแปลนซื้อเนาะ คือว่าถางไม้ไม้แบบนี้นะคะ ไม้แบบนี้ เนี่ยค่ะไม้มูน้อยๆนี่ออก เพื่อให้ไม้ใหญ่นี่เติบโต สิสิสิได้ใหญ่ไว้เนาะค่ะสิเป็น เพิ่นก็เพิ่นกระจายเนาะค่ะทางรัฐเพิ่นกระจาย โอเคโอเค